ก่อนจะถึงวันแห่งการชุมนุมใหญ่ทางการเมือง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ที่สนามม้านางเลิ้ง ชาวอโศกที่มาจากต่างจังหวัดก็ได้มารวมตัวกันที่สันติอโศกเพื่อเตรียมงานและเตรียมตัวค่ะ
นี่
ป้างานนี้ชาวบ้านลาดเอาอะไรมาบ้างคะ
อันนี้ยัง ที่เยอะๆก็มีบวบงูบวบเหลี่ยม บวบหอมค่ะ แล้วก็ที่เยอะที่สุดก็คือผักบุ้งมาเป็นสิบกว่าถุงเลยค่ะ
โอ
ผักบุ้ง
้ เอามาจากไหนเยอะแยะเลยคะ
ก็ในสวนค่ะ มีสวนถ้าสวนผักบุ้งนี้ก็สวนหน้าโรงปุ๋ยค่ะ
งานนี้ชาวบ้านลาดจะร่วมทำอะไรบ้างคะ
ก็หลักๆก็ข้าวเหนียวส้มตำค่ะ
มาอยู่เมืองกรุงทั้งทีแต่ทำไมยังเลือกที่จะแจกข้าวเหนียวส้มตำ
เพราะว่าทางทีมประสานงานแจ้งมาค่ะ ว่าบ้านลาดต้องรักษาเอกลักษณ์ข้าวเหนียวส้มตำ เป็นอาหารยอดนิยม
ที่ผ่าน ได้ผลไหม ส้มตำข้าวเหนียวเนี่ย
ก็ คนทำบริการไม่ทันอยู่แล้วที่ผ่านมา
เตรียมเต็มร้อยมากน้อยแค่ไหนเตรียมอะไรกันบ้าง
ก็ทุกคนก็สุดแรงเต็มที่ขนผักขึ้นรถแล้วก็มากันเป็นขบวนสามคันค่ะเมื่อวาน
ชาวบ้านราชเมืองเรือเดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานี การชุมนุมครั้งนี้จะมีการแจกข้าวเหนียวส้มตำ สิ่งสำคัญก็คือปลาร้าเจที่ทำจากถั่วเหลือง ดังนั้นแม่ครัวจึงช่วยกันปรุงรสปลาร้าเจให้อร่อย
ตำให้อร่อยการจะเตรียมปลาร้าให้อร่อยเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ เอากะปิมาคั่ว
ค่ะ
คั่วให้มันหอมก่อนเนี่ย กะปิก่อน แล้วก็ตามด้วย เออปลาร้ามาผสมกับกะปิ
ค่ะ
แล้วก็ต้มใส่กัน แล้วก็มีน้ำเอนั่นสับปะรด
ทำไมเราต้องใส่สับปะรดด้วยคะ
ปั่นก่อน เพื่อจะช่วยให้รสชาติมันกลมกล่อม
เราใส่ผงชูรสไหมส้มตำปลาร้าเรา
ไม่ใส่ค่ะ คือ สับปะรดนี่มันจะเป็นตัวเหมือนเหมือนมาแทนชูรส ห่อใส่ใบตอง ให้มันสุกให้มันหอม แล้วใช้ใบตองนี่มันจะหอมใบตองด้วย
ถ้าพี่น้องพ่อท่านหวั่นว่าส้มตำกลัวปลาร้าจะไม่พอถ้าคนมาก
ถ้าคนมากก็เราก็ทำเพิ่มได้
ในขณะที่ท่านสมณะ ท่านสิกขมาศ และญาติธรรมจากต่างจังหวัดทยอยเข้าพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ คุณอาเปียกฝั่งตะวัน พาคุณแม่วัย แปดสิบสอง ปี เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อร่วมชุมนุม บอกอยากกตัญญูต่อคุณแม่และกตัญญูต่อแผ่นดิน
มันเป็น จิตสำนึกของเราที่เรารักประเทศชาติ รักในหลวง แล้วก็รักความถูกต้อง เราไม่อยากเป็นคนไร้แผ่นดิน
เมื่อญาติธรรมมา คนใจบุญก็ตามมาค่ะ มาจัดโรงบุญ แจกขนมจีน เป็นน้ำยาป่าและน้ำยากะทิทั้งสองหม้อเบอร์ห้าสิบ หลวงตาอิ่มบุญขันติโก อายุ เก้าสิบ ปี เดินทางมาจากพุทธสถานสาลีอโศกจังหวัดนครสวรรค์เพื่อร่วมชุมนุม
ศาสนานี่เกี่ยวกับการเมืองยังไงคะหลวงตา
เพราะ ก็คงจะเกี่ยวกันมั้ง <laughs> ไม่มีศาสนาทั้งวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้ มันมันไม่มีศาสนา มันทั้งวุ่นวาย
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง สมองต้องเดินด้วยปัญญา ประชาต้องเดินด้วยคุณธรรม มาช่วยกันเน้นย้ำความถูกต้องให้สังคม ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ ที่สนามม้านางเลิ้ง เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ